ที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนะคะไปร้านแบดมินตัน
เรากำลังจะไปกันที่ Shuttle House นะคะ Shuttle House ที่อยู่ที่อุเอโนะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ค่อนข้าง popular เลยนะ
ไซส์เล็กๆอ่ะมันจะมีแค่ที่ญี่ปุ่นคราวก่อนมันก็ได้หลายรุ่นจากที่ญี่ปุ่นไปเหมือนกัน
ตัวแหวนเลยอะ
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นไงสีมันน่ารักนะ tax refund ได้จะเหลือ 20,000 เยนนะคะ คูณกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,000 บาทผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่มิซูโน่เนี่ยมันมีตั้งถึงแบบ 4E อ่ะก็คือใครที่หน้าเท้าแบบกว้างมากๆ ใส่แล้วมันจะสบายไม่ค่อยบีบหน้าเท้ากันเนาะเวลาไปขึ้นเอ็นถามว่าคุณภาพใกล้เคียงกันไหมเหมือนว่าค่อนข้างไม่ได้ต่างกันมาก 66 Ultimax แต่ว่าเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นที่ประเทศไทยเท่าไหร่ Blade X 900 Max Sun Moon นะคะ ราคาที่เนี่ยพอคูณกันแล้วเนี่ยมันลดอีก 20% ซึ่งประเทศไทยราคาอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท คือตระกูล Nano Fam ก็จะเป็นไม้สาย speed เป็นเจลข้างล่าง อันนี้เป็นรุ่นก่อน 2,450 บาท คือเป็นวิธีการ QC ของญี่ปุ่นเขามันจะแบบ ละเอียดคงละเอียดแบบดีมากๆ แล้วที่เราอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงอะนะคะ Jongnow EP 2 ในวันนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปที่ร้านแบดมินตันนะคะและจะเป็น day trip ที่เราจะพาไปตลอนนะคะ ทั้งร้านแบดและร้านอุปกรณ์กีฬา ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยจะไปที่ชินจูกุก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามีของอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ M17 ค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ M8 นะคะ สถานีชินจูกุนะคะ ตึกที่เรากำลังจะไปชื่อว่า Alpen ที่ Alpen โตเกียวนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมแบบกีฬาหลายชนิดเหมือนที่บอกไปนะคะ แล้วก็เขาจะเปิด 11 โมงด้วยกันนะคะ คือ 11 โมงก็คือ 11 โมงตรงเลย จะปิดอยู่ประมาณ 3 ทุ่ม ก็อย่างชั้นที่ 1 นะคะ มันก็จะมีรวมเป็นรองเท้าวิ่งนะคะ สายแบรนด์เลย มี Adidas มี Hoka มี On นะคะ มี Yonex ก็มีนะ เห็นนะ 16,000 เยนใช่ไหม มันสามารถทำ tax refund ได้ทันทีนะคะ ก็จะคืนเป็นเงินสดมาให้นะ 16,000 คูณอัตราแลกเปลี่ยนนะวันนี้นะคะ 0.25 4,000 บาท ก็ที่นี่นะคะ อย่าง B1 เนี่ยมันก็จะมีเป็นโซนเกี่ยวกับแบบกีฬาแบดมินตัน ปิงปอง เทนนิสนะคะ ซึ่งรองเท้าก็มีอยู่หลายแบรนด์ด้วยกัน มีทั้ง Yonex Mizuno นะคะ Asics ก็มีเหมือนกัน ซึ่งราคารองเท้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะถูกกว่าที่ประเทศไทย ซึ่งถ้าเป็นแร็กเก็ตเนี่ยก็จะเป็นแร็กเก็ตที่เป็นเหมือนแบบรุ่นที่บางรุ่นก็อาจจะไม่ได้มีที่ประเทศไทยแล้วอันนี้คือมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึง ของ Yonex 65Z ก็มี อันนี้ก็เป็น Asics ที่เป็นรุ่นใหม่นะคะ ผู้ชายค่อนข้างชอบกันมากเลย Court Control FF3 ตัวนี้มันจะค่อนข้างกระชับ แล้วก็เวลาที่ใส่ลงสนามเนี่ย มันจะค่อนข้างที่แบบข้อเท้ามันจะไม่ค่อยพลิกอะค่ะ ถ้าตกเป็นราคาไทยอะสมมติอันนี้เป็นรุ่นก่อน 9,800 เยน ถ้าสมมุติว่าอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้เป็น 0.25 นะคะ คูณ 9,800 2,450 บาท รุ่นก่อน อันนี้ 4,000 ไอรุ่นที่ไทยตอนนี้น่าจะหมดแล้ว อันนี้เป็นรุ่นมันเป็นรุ่นก่อน อันนี้มันเป็นรุ่นก่อนนะ Court Control FF ซึ่งที่นี่ 2,450 ก็ครึ่งหนึ่งนะ อัตราแลกเปลี่ยนแล้วแต่ช่วงนะคะ ถ้าใครที่ชอบรองเท้าแบบกีฬามาที่นี่น่าจะแบบอลังการ
รุ่นท็อปเหมือนกันแต่พี่เปิ้ลบอกว่าไม่ได้ใหม่สุด สีน่ารักมากดูสิตรงเนี้ย
เหมาะสำหรับผู้หญิงนะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงใช่ใช่มันสีชมพูแล้วก็
ถ้ามีตัวชั้นโฟมแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ไม่ให้
มีชั้นโฟมแล้วก็มีตัวล็อกไม่ให้มันพลิกนะ
เท้าบิด
นี่
ไม่ให้เท้าบิด
สีชมพูนี่สีฟ้าอันเมื่อกี้สลับกันน่ารักมาก
ปกติมัน 2.5 E ป่ะ
ต้องลองดูก่อน
คนที่หน้าเท้ากว้างอ่ะ จะชอบแบรนด์ Mizuno เพราะว่าปกติแหวนใส่ประมาณ 2-2.5 E คือปกติของผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ Mizuno เนี่ยมันมีตั้งถึงแบบ 4E อ่ะ ก็คือใครที่หน้าเท้าแบบกว้างมากๆ ใส่แล้วมันจะสบายไม่ค่อยบีบหน้าเท้า ตรงนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบเล็บขบ เล็บฉีก เล็บม่วงอะไรเงี้ยอาจจะต้องลองมาดูว่าไซส์ของเราเนี่ยมันเล็กไปหรือว่ามันใหญ่ไป คือถ้าบางทีมันเล็กไปแล้วมันมีspace ข้างหน้าตรงนิ้วโป้งน้อยอะค่ะ เวลาที่เราแบบเข้าไปเบรกอะเข้าไปรับลูกข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีได้ แล้วก็เล็บหลุดได้ เล็บม่วงได้ อันนี้ก็ต้องมาดูวิธีการที่เราจะเผื่อไซส์นะคะ เวลาที่เลือกซื้อรองเท้า ที่นี่นะคะก็เอามาโซนที่เป็นแร็กเก็ตกันบ้างก็จะมีแบบแบรนด์ Yonex Mizuno Li Ning ก็มีนะคะ อย่างตัวนี้ที่แหวนเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวBlade X 900 Max Sun Moon นะคะ ราคาที่เนี่ยพอคูณกันแล้วเนี่ย แต่ใช้ราคานี้นะ มันลดอีก 20%ใช่ปะคร่าวๆประมาณ 4,500 ซึ่งประเทศไทยจะขายอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ประเทศไทยขายอยู่ประมาณ 6,000 กว่านะคะ อันนี้ก็มาเป็น box เลยเหรอ นี่เป็นซอง เป็นซองใส่ มาดูของ Mizuno บ้าง Altius
ใช่
02 Sona Altius 02 Sona ราคารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบตัวท็อปของ
สีสวย
Mizuno ทั้งหมดเลยนะคะ ก็โนโซมิโอกุฮาระก็ใช้อยู่นะคะ นี่เป็นพรีเซนเตอร์เห็นไหมคะ รหัส JP เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นวิธีการ QC ของญี่ปุ่นเขามันจะแบบคงละเอียดแบบดีมากๆ แล้วที่เราอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็มันจะแพงกว่าที่ประเทศไทย แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้รหัส JP ก็ซื้อไว้ไปเก็บก็ดีนะคะอ่ะได้ไหมอันนั้นอะเฮ้ยสวย
ลองแล้วพี่เขาเอามาดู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 น่ารักไหมเอ อันนี้คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะสองสีไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเขาแกล้งเอาผิดมาให้เราหรือติด edition เนี่ยมันติดจริงๆเพราะมันสีไม่เท่ากันข้างนึงเคยดีค่ะเหมาะสำหรับคนเท้ากว้างมากๆเพราะใส่เข้าไปปุ๊บอะไม่เราไม่ได้ใส่รองเท้าที่หนาเนาะคือพื้นที่มันเหลือเยอะมากเลยอะความยาวมันพอดีนะแต่ข้างๆนี่พื้นที่เหลือเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
แป๊บนึง
3E นะใครที่เท้ากว้างลองดูรุ่นนี้ไว้นะคะ
ของ Yonex มันจะมีรุ่นที่ไม่ได้เข้าประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ Nanoflare 270 Speed ไม่เห็นที่ประเทศไทยนะ ตัวเนี้ย คือตระกูล Nanoflare ก็จะเป็นไม้สาย speed 12,000 718 ประมาณ 3,000 นะ เป็นรุ่นแบบกลางๆนะ อันนี้จะเป็นไม้ไต้หวันนะคะ ก็จะไม่ได้เขียน Japan เอาไว้ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้เข้าไทย นี่ไม่เห็นในไทยเหมือนกันนะคะ Nanoflare 400 ไม่มีนะไม่มีที่ไทย
อ้าว 700ทุกคนเอาไปหมดแล้ว
Nanoflare 400 ไม่มีที่ไทย นี่มีอยู่2สี
นาโนแฟร์ได้หมดละ
ของ 700อะมันจะ slim กว่า พอมัน slim กว่าเนี่ย มันจะช่วยเหมือนแบบดีดได้ดีกว่านะคะ คือ 700 ก็จะเป็นรุ่น top นะ ที่นักกีฬาหลายคนก็ยังใช้อยู่นะคะ อย่างเช่นน้องเมย์รัชนกอ่ะก็ใช้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ก้านมันจะใหญ่กว่าตัว Nanoflare 700 นะคะ 77 Pro 77 Pro 77 Pro เป็นไม้สายบุกนะคะ คนที่ใช้อยู่ก็จะมีย่าเฉียง แล้วก็เฉินยู่เฟยใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันเซยองก็ใช้อยู่นะคะ มี 3U กับ 4U ความเป็น Japan นะ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะคะ สังเกตถ้าเป็นไม้ของญี่ปุ่นตัว S ก็คือ super premium แล้วไม่รู้ มั่วมั่วนี่มั่ว แข็งแล้วหนักไปนะคะ แข็งแรงไม่พอไม่ใช่อะไร แข็งแรงไม่พอ แต่ถ้าพวกกลุ่มที่เขาอยากบุกหนักๆผู้ชายอาจจะเหมาะค่ะ 1000Z นะคะ ตัว Nanoflare 1000Z ที่นี่จะขายที่ 24,000 เยนนะคะ ตรงนี้เห็นปะ24,000 เยน แต่ว่าของมันหมดแล้วมันจะมีแต่รุ่นที่เป็นตัวเกม Nanoflare 1000 เกมนะคะ ถูกกว่าไทย 200 ไปซื้อที่ไทยก็ได้นะ เผื่อจะเคลมได้หรือเปล่าไม่รู้ Accessory ของ Yonex สันเป๊ะ 200 บาท Grip Balancer ตัวนี้นะคะ Accessory ค่อนข้างเยอะมาดูที่ตัว N N ส่วนมากก็จะมีที่ไทยเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างมันคือว่าถ้าเป็น N ที่เนี่ยมันจะเป็นซองกระดาษนะคะ แต่ถ้า N ที่ไทยมันจะเป็นเหมือนซองพลาสติกที่เราเห็นกันเนาะเวลาไปขึ้น N ถามว่าคุณภาพใกล้เคียงกันไหมเหมือนว่าค่อนข้างไม่ได้ต่างกันมาก อย่างอันนี้ก็จะเป็น 66 Ultimax แต่ว่าเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นที่ประเทศไทยเท่าไหร่ สีตัว Navy Blue นะคะ 66 Ultimax แต่ตัวที่แหวนใช้อยู่จะเป็น X-Bolt 63 นะคะ มีขนาด 0.63 มิล แล้วก็ทนกว่า แล้วก็ เอ็นเส้นเล็กกว่า 66 Ultimax เสียงอะแหวนจะชอบตัวนี้ อันนี้จะฮิต จะเป็น hit sound ค่อนข้างดังเหมือนกันตัวนี้
แต่ว่ารองเท้าโดนแล้วนะ
เอาซื้อแล้วเหรอ
นี่แล้วมันน่ารักดีอันนี้
สีเหรอ แต่ใส่ได้ปะ
ใช่ ใส่ได้ใส่ได้มันก็ใส่ถุงเท้าหนาๆได้อยู่
อีกที่หนึ่งเราก็จะไปกันที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ Shuttle House นะคะ Shuttle House ที่อยู่ที่อุเอโนะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ค่อนข้าง popular เลยนะสำหรับอุปกรณ์แบดคือมีของเยอะมาก
ปิด2 ทุ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้
ปิด2 ทุ่มตอนนี้ทุ่ม 40แล้วเราต้องรีบไป
1 ทุ่ม
ข้ามถนนนะคะ ส่วนใครที่มาเนี่ยให้สังเกตตรงซอยนี้นะ มันจะมีตัวสีแดงๆอยู่ข้างบนเนี่ยที่เราอ่านไม่ออกว่าคืออะไรเนี่ยข้ามถนนไปจะอีกนิดเดียวขึ้นไปข้างบน สถานีอุเอโนะค่ะ
อูเอโนะ
เรามาจากสายสีชมพูแต่จริงๆบางคนอาจจะไม่ได้มาสายเดียวกับเรานะ
เลยนะคะ พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาในซอยนี้ สังเกตเจอ Family Mart ก่อนนะ ซึ่งร้านเนี่ยจะเดินตรงเข้ามาประมาณ 30 เมตรนะคะ 3F นี่แหละคือร้านแบดมินตันนะคะ ไอ้นี่ไงถึงแล้ว Hi is it still open? พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แบดเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้ง grip 102 30 ก็คือมี 30 ชิ้นนะคะ 102 30 อันนี้คือถ้าตกของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะประมาณ 4,000 กว่าบาทไทยนะคะ ไฟมันจะเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีที่ไทยเป็นสีที่แบบแปลกๆนะคะ
ไม่มี เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สวยนะ Excuse me, sir. How much is this one? This one, this one.
Price.
Oh, right here. 21,000 21,000 ประมาณ 5,000 กว่าบาท ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ
มาดูเสื้อผ้าดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยติ้งติ้งขวัญใจรองเท้าไซส์เล็ก หน้าเท้า slim เหมาะกับเด็กเลย
โอ้ 10% off ด้วย
เหมือนเท้าเหมือนเราเลยอะ บางรุ่นหลายรุ่นเนี่ย มันจะมีที่ประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าใครที่เป็นคนเท้าเล็กแบบแหวนนะคะ คืออย่างเงี้ยมันจะหาไม่ได้ที่ไทยค่ะ เพราะเขาจะไม่ได้เอาเข้านะคะ รุ่นเนี้ยส่วนมากจะมีแค่แบบ คือเท้าเล็กๆอะไซส์เล็กๆอะมันจะมีแค่ที่ญี่ปุ่น เสื้อ มีกระโปรงด้วยนี่ ตัวเนี้ยสีน้ำเงิน นักกีฬาแต่ว่า ยังมีขายอยู่นะ พวกนี้จะเป็นของแท้หมดเลยนะคะ ของญี่ปุ่น เนี่ย มันจะเป็นผ้าที่แบบมันสามารถระบายอากาศได้ดีนะ ถ้าเป็นผ้าของตัวแท้นะคะ โอเค ปิดคลิปเดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งต่อก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นอยากจะมา ซื้ออุปกรณ์แบดมินตันนะคะ ก็มาเดินดูได้นะ มีทั้งที่Alpen Tokyo นะคะ แล้วก็ที่ร้านนี้ก็คือ Shutter House นะคะ จริงๆ ยังมีอีกหลายที่นะ แต่ว่าพาทัวร์ให้หมดแต่ 2 ร้านหลักๆ ถ้าไปก็ถือว่าครบนะคะ ใครอยากให้เราพาไปที่ประเทศไหน เอ้ย ใครอยากให้เราพาไปที่ประเทศไหนนะคะ เขียนเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปบุกดูว่าที่นั่นเนี่ย วงการแบดมินตันเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ